สวัสดีค่ะ ลมวอยวอยแบบนี้ก็ต้องกินหมูกะทะสิจ้า หมูกะทะก็ต้องหมูกะทะร้อยเอ็ดค่ะอำนาจเจริญแบบรีวิวหมูกะทะร้านดังอะนะ แบบร้านดังในอำนาจเจริญอยู่กันมานานนมมากเลย น้ำจิ้มเขานี่รสเด็ด the best มากเลยเด้อบอกให้อ่าเดี๋ยวเรามาจี่หมูกันเลยจ้า สั่งไปสองสุดค่ะสองสุดใหญ่ๆกินคนละสุดกับผู้ชายนะคะ เอ้ยจี่หมูก่อนนะคะ แล้วก็เอาหมูมาจี่นิดนึงอ้าเป็นไง อ่ะสุกละคำแรกเนาะแม่เนาะ ปัวเข้าไป อืม อร่อย แซ่บมากบอกเลย อ่ะคำที่สองเป็นจังแดงยั่วๆจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะคะ ถ้ามาแบบช่วงกลางค่ำกลางคืนคนก็จะเยอะ อันนี้ดิฉันชอบมาตอนกลางเว็นนะคะ คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ มีปลาหมึกน้ำอ่ะก็กินผักเนาะกินผักให้เขาเห็นเนี่ยว่าเขากินผักว่ามันกินแต่หมู เออคำที่สามที่สี่ก็ตามมา จะบอกเลยว่ามันแสบแห้งพี่น้องถ้าไผมาอำนาจเจริญก็ต้องมาลองเด้อค่ะเด้อหมูกะทะร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหมูกะทะนะคะ อยู่เส้นเขาเมืองอำนาจเลย ไผป้ามาถือกระเซิร์ชเบิงอ่ะอันนี้คือพนักงานต้อนรับที่น่ารักของร้านนะจ๊ะน้องมุ้งมิงจะซื้ออย่างบุฉันเดินมันมุ้งมิงมันกระยางมาฉันเลยแหมน่ารักจนว่ะอืมไปละสวัสดี